สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าก็เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับ แอดจอยด้วยเนาะจ้านิเคอิจ้ารอบเช้ารอบบ่ายวันที่8วันศุกร์เดือน12กับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลสรุปเมื่อวานจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่7รอบเช้าเด่น 43 วิ่งลูดจ้า ผลของรอบเช้าบนนอก 994 จับคู่เข้าไปที่49โอ้โห คู่สุดท้ายเลยเนาะจ้า4994จ้า เด่น4วิ่งรูด4มาจ้าล่างออก96ผ่านไปจ้าโอ้โห เก้าบนเก้าล่างเลยเนาะจ้า94 96บนล่างเลยเนาะ สำหรับ รอบบ่าย1กับ0วิ่งลูด ผลของรอบบ่ายจะบนออก8 3 1 3 1แอดจอยจับคู่พลาดไปค่ะพี่น้อง FC จ้า14 15 16 18 19มา13เขามาคู่นี่เนาะจากคู่เด่นเสาบ่าย13แต่แอดจอยจับแค่14คู่นี่ ถ้าจับอีกคู่หนึ่งนี่คือว่าได้ถือว่าได้เป๊ะเลยนะนี่1331แต่ก็บ่อยากจับให้หลายจับให้ อีกเด่นหนึ่งก็คือให้6คู่อีกเด่นหนึ่งให้5คู่ถ้าจับหลายเกินนี่ก็โอ้โห เดี๋ยวพี่น้อง FC ก็จะว่าหลายเกินไปอีกเนาะจ้าเข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งไปค่ะสำหรับรอบบ่ายของเฮาจ้าสายวิ่งสายรูดของเฮา31รอบบ่ายบนจ้าล่าง59พลาดไปจ้า สำหรับเก้านี่ก็โอ้โหมาทั้งรอบ บ่ายได้อีกเนาะ โอ้โห94 95 96ค่ะพี่น้อง FC จ้าสำหรับ นิเคอิมื้อนี้เนาะจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิของวันที่7กันตามนี้เลยจ้าถือว่าได้เฮได้กีได้โดดกันไปอยู่เนาะจ้ามื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่8วันศุกร์มื้อนี้แนวทางสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่ล่อรุ่นไปด้วยกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง FC จ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีรุดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า เอา สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่6กับ5วิ่งลูดจ้า รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือ5โซนค่ะ รู้สึกว่าจับทางยากอยู่เด้อมื้อนี้ ติดเบิ้ล55สำหรับเด่น6วิ่งรูด6รอบเช้าจับคู่61 61 64 63 68ตามด้วย65คู่เด่นจ้า เด่น5วิ่งรูด5จับคู่58 59 58 59 53 5 51 54ติดเบิ้ลไว้55จ้ะ เด่นรอบบ่าย5กับ4วิ่งลูดจ้าคือหาชนเนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายจ้า จับคู่มี59 59เมื่อวานออกไปแล้วเนาะจ้า58 53 59 58 53 56 51 55ติดเบิ้ลไว้55จ้า เด่น4วิ่งรูด4จับคู่48 46 41 43 43ตามด้วย45ตัวเด่นตัวเน้นจ้า ขอเน้นอยู่ที่ รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่48 46 53กับ58 59 51 68 65จ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่8มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดกะลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า จิ้มตัวใดกะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า